อ่าครับ
ดีขึ้น
ไหนหนูหน้ามามาเนี่ยได้กินของปลาแล้วด้วยวันนี้นะ สับกันเลยสับละเอียดเลยครับเดี๋ยวผัดกะเพราเลย ผัดกะเพราแซ่บๆ อืม แซ่บนะครับ บ้านผมมันหายากครับเดี๋ยวนี้ ตำแจ่วกันเลยสวัสดีครับ อ่ะมาล้วนกันเลยครับ เชฟ เชฟกระทะรั่ว <laughs> รวนเนื้อกันเลยครับ ใส่ลงไปเลย ว้าว รวนแห้งๆเลยครับ รวนเนื้อรวนเนื้อก่อน อาหารปลาครับผมวันนี้ครับเปิดพิสดารเลย <laughs> ตุนนะ เรียกตุนน้ำปลาเหยาะหน่อย อ่า เตาทานเลยมาเนี่ย ปีนี้เน้นเรื่องอาหารครับปีนี้ มา นี่เสียงนี้ครับ นี่โอ้โห ขัวร่วน แล้วค่อยใส่พริกเครื่องอีกทีหนึ่งครับ ขัวให้เป็นอ่า อ่ะ พอรวนได้ที่ครับตักพักไว้ก่อนเลย ตักพักไว้ก่อนเลย ปั๊บ น้ำมันเหยาะเลยนิดหน่อยนะครับ อืมคั่วพริกให้หอม มาครับผม นี่ขัวแห้งๆเลยครับ โอ้โห ขัวตุนครับเปิดพิสดารครับวันนี้ครับเปิดพิสดาร อาหารป่าครับนี่ กลิ่นหอมมากๆครับผมนะกินข้าวทุกวันครับ